สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับมาพูดคุยเรื่องราววงการฟุตบอลกันในวันเสาร์แบบนี้วันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับผมก็มานอกสถานที่นิดนึงพอดีมีแมตช์พิเศษเตะในย่านนี้ก็เลยมา พักผ่อนหย่อนใจนะครับซึ่งก็เอ่อต้องบอกว่าวันนี้มีอะไรน่าดูเยอะในช่วงกลางสัปดาห์ของ เดือนกุมขออภัยกลางเดือนกุมภาพันธ์ช่วงสุดสัปดาห์ขออภัยพูดผิดนะครับเป็นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่มันมีฟุตบอลยุโรปมากขึ้นมีฟุตบอลถ้วยมากขึ้นโปรแกรมถี่ขึ้น fixture ของฟุตบอลในลีกต่างๆมาอัดแน่นช่วงนี้เพราะว่าในช่วงกลางเดือนมีนาคมจะเป็นช่วงของฟุตบอลทีมชาติเป็น FIFA Day อีกสองสัปดาห์ก็เลยต้องมาอัดกันแน่นๆหน่อยแล้วก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของบางลีกถือว่าวันนี้ครับเป็น จุดเริ่มต้นของฟุตบอลเอเชียซึ่งผมพูดคุยตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงฟุตบอลเอเชียอย่างเจลีกเริ่มแล้วนะครับก็มีให้ได้ดูกันบ้างแล้วแต่ก็จะมาโฟกัสกับฟุตบอลยุโรปดีกว่าวันนี้นะครับมีให้ดูเยอะเลยทั้งห้าลีกดังก็จะพูดถึงสักสี่จากห้าลีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอลไทยนิดหน่อยคิดว่าถ้าเกิดแฟนๆที่ดูอยู่อาจจะทันท่านใดที่แวะเวียนมาครั้งแรกฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับท่านใดที่มากันเป็นประจำอยู่แล้วติดตามอยู่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เราด้วยก็เหมือนเดิมนะฮะก็เดี๋ยวเอา บอลไทยกันละกันครับมีหนึ่งคู่จากสามคู่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจน่าดูอยากให้แฟนๆได้ดูกันจะเป็นเกมของลีโอเชียงรายครับจะพบกับขอนแก่นยูไนเต็ด ลีโอเชียงรายเนี่ยในบ้านพักหลังเนี่ยคือเล่นไม่ได้ดีมากแต่สามแต้มตลอดเลยครับซึ่งก็ มักจะชนะแบบเฉือนๆมากตลอดเลย หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อะไรอย่างนี้ผมว่าเกมนี้เชียงรายน่าจะยังคงรักษามาตรฐานได้แล้วก็สามารถจะทำได้ดีกว่าผมขออนุญาตมองว่าเกมนี้ถ้าเกิดอยากดูให้มันมันขึ้นก็ดูที่เชียงรายนะครับไปดูที่ฟุตบอลรายการอื่นๆบ้างเริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษสี่ทุ่มตรงนะครับมีซิตี้ไปเยือนนอตติ้งแฮมฟอเรสต์ ซิตี้ในเกมหลังสุดก็ดูหืดจับนะครับโอเคว่ามีการชนะมาชนะอาร์เซนอลมาก็ตามแต่แต่คือ มันก็ยังดูแบบไม่ได้ อะไรมากมายนักนะครับซ้ำร้ายในการเจอทีมที่ลักษณะเป็นรองที่เยอะเนี่ยกลับจะเจาะลำบากมากขึ้นเกมจากอาร์เซนอลเจาะได้เร็วครับเพราะว่ายิงนำเร็วแต่พอเกมเจอทีมในระดับที่ไม่ได้ เป็นไม่ได้เหนือกว่าเยอะอะคือเป็นรองกับทีมที่เยอะเนี่ยผลงานบางครั้งก็เจาะไม่เข้าเหมือนกันนะฮะก็การเจอ Nottingham Forest ที่ฟอร์มเริ่มกลับมาผมว่าอาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันแต่ก็ยังเชื่อว่าการที่ซิตี้เนี่ยได้ผู้เล่นเกมรับกลับมาเยอะนะครับทั้งรูเบน ดิอาสได้ไอเมริกลาป็อกกลับมาเนี่ยทีมแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยฝากความหวังได้มากขึ้นแถมมีอะไรสำรองฟิลโฟเดนมานูเอล อาคานจี้เข้ามาช่วยเนี่ยผมว่าน่าจะลงตัวมากๆเลยงานนี้ผมว่าฟอเรสต์ไม่น่ารอดนะครับขณะที่หนึ่งคู่เป็นคู่ดึกครับเป็นคู่ดึกสุดในคืนนี้เป็น นิวคาสเซิลเจอลิเวอร์พูลครับสำคัญมากกับนิวคาสเซิลถ้าเกิดอยากหวัง top four เนี่ยต้องทำแต้มหนีอันดับห้าเยอะๆครับแล้วก็แมนยูผลงานดีด้วยก็ทำไล่ทำแต้มไล่จี้แมนยูต่อไปก็เกมนี้ครับผมว่า นิวคาสเซิลทีมเริ่มกลับมามากขึ้นส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย นักเตะบาดเจ็บยังท่วมทีมเหมือนเดิมฟอร์มก็ยังไม่ค่อยกลับมาโอเคเกมล่าสุดนะครับได้ซาร่าได้ได้ใครมาช่วยก็ตามแต่แต่ก็ยังคง มีความลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่เอาผมเชียร์เกมผมว่าดูถ้าอยากให้มันขึ้นดูนิวคาสเซิลจะได้ไม่ง่วงนะครับส่วนไปที่ฟุตบอล เอ่อเป็น เกาโชเซเรียอาและกันหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างอินเตอร์มิลานเจออูดิเนเซ่เกมนี้มันน่าดูเพราะว่าเพราะว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องการทำแต้มที่นาโปลีมากขึ้นนาโปลีก็เก่งเหลือเกินครับทำแต้มดีไปเรื่อยเลยว่าเกมนี้อูดิเนเซ่น่าจะไม่ไหวเชียร์อินเตอร์มิลานได้นะครับส่วนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็ยังมีคู่ที่ผมคิดว่าน่าดูคือเกมระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็จะลงเล่นกับแวร์เดอร์ bremen อันดับห่างกันไม่มากประมาณอันดับเจ็ดอันดับแปดเจอกันอะไรเงี้ยคิดว่าเกมนี้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านดูน่าสนใจนะครับว่า bremen น่าจะบุกมาแชร์แต้มไม่ได้แถมดูทิศทางลมแล้วเนี่ยมันเอ็นเอียงไปฝั่งเจ้าบ้านเยอะเลยผมว่าเชียร์ที่แฟรงก์เฟิร์ตปิดท้ายครับไปดูที่ฟุตบอล ฝรั่งเศสนะครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสก็จะมีมาฝากกันหนึ่งคู่เป็นนีสทีมที่มี backup ดีกับแรงส์ที่ backup ไม่ดีแต่โค้ชเก่งครับก็ก็ว่าเกมนี้นะครับผมมองที่ทีมเยือนแรงส์นะน่าจะสามารถยื้อได้สู้กับนีสได้สูสีแล้วก็มองทิศทางลมเนี่ยมันเทไปหาฝั่งนีสเยอะแต่ผมยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเป็น เป็นฝั่งของแรงที่ดูดีกว่านิดหน่อยก็เชียร์ไปที่ทีมเยือนแล้วกันครับประมาณนี้ครับขอทุกคนนั้นดูฟุตบอลกันมีความสุขในเกมวันเสาร์แบบนี้และเดี๋ยววันอาทิตย์นั้นมีอะไรมาฝากมากมายเลยมีดาร์บี้แมตช์ลอนดอนระหว่างสเปอร์เจอเวสต์แฮมมีบอลไทยชลบุรีเจอเมืองทองโอ้เยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อสวัสดีครับ